ที่มีชื่อว่า Destiny of Us นะครับ Skull Candy X Chris พีรวัสนั่นเองนะครับผม ซึ่งวันนี้นะครับถือว่าเป็นงานพิเศษมากๆ Three Chris พีรวัส
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ โอ้โห สวัสดีชั้นสองครับ มีข้างบนด้วย สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ ผม
เชิญด้านนี้เลยครับ
อ๋อ คิดอยู่ตรงนี้ได้เลยครับ
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีข้างหน้าด้วยครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนด้วยครับ สวัสดีครับ ผมตื่นเต้นมาก
เป็นไงบ้าง
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นจริงเมื่อกี้อยู่หลังเวทีถามน้องว่าตื่นเต้นหรือเปล่าตื่นเต้น
ตื่นเต้นเลยครับ
ทำไมถึงตื่นเต้นครับ
ผมไม่ได้มา ออกงานที่สยามนานมาก แล้วก็ได้มาเจอทุกๆคนเยอะแบบนี้นะครับ พี่ๆสื่อมวลชนด้วยครับผม ครับ
ถือว่าหลังจากโควิดเนาะ
หลังจากโควิดใช่ครับ
ใช่ อ่ะเชิญนั่งก่อนนะครับผมเชิญนั่งก่อน
ได้เลยครับผมสวัสดีครับผม
ครับ
ต้องบอกก่อนเลยว่าผมเจอผู้บริหารมาเยอะมากนะครับ
ครับ
ผู้บริหารของ Skull Candy เป็นคนแรกที่ผมรู้สึกว่าเขาเท่กว่าผมอีกนะฮะ
ขอเสียงให้พี่ธงหน่อยครับ
โอ้โหผมเท่มาก ครับผม
นี่ เท่จริงๆ
ครับ
เมื่อกี้
สงสัยเราได้ทำงานกันอีก10 ปี
โอ้โห
โอ้โห เห็นไหมขอเสียงคิดด้วยนี่
ครับผม
เขาอยู่ยูยูนี่ไม่ไปไหนอยู่แล้ว
อ๋อโอเค ครับผม
ถูกไหมถูกไหมยูยูไม่ไปไหนนะครับ10 ปีก็อยู่ด้วยกันรักกันเหมือนเดิมนะครับผม
ครับ ครับผมพี่เวฟ
เอานะครับคริสพูดถึงความรู้สึกนิดนึงนะครับวันนี้นอกจากตื่นเต้นแล้วเป็นไงบ้างครับ
ครับ จริงต้องบอกว่า ผมได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นมากๆจาก Skull Candy นะครับ แล้วก็จริงๆต้องขอขอบคุณพี่เวฟด้วยนะครับผมแล้วก็งานวันนี้นี่รู้สึกอบอุ่นมากไปกว่าเดิมเพราะว่าก็คนกันเองด้วยเป็นครั้งแรกของผมกับพี่เวฟนะที่เราได้มาออกงานด้วยกัน
ครับ จริง
ที่ไม่ได้อยู่ในสตูหรือคอนเสิร์ตแต่อย่างใด
ถูก
ใช่ครับ
ปกติก็จะมีลูกสองคนที่ออกไปด้วยกันวันนี้มีแค่คนเดียว
Skull Candy สนใจรับพรีเซนเตอร์เพิ่มอีกสักคนไหมครับ
เอาละ รอสักที ผมรับรองถ้าสมมติว่ารับพรีเซนเตอร์อีกท่านหนึ่งนะครับ
สยามเซ็นเตอร์ต้องต่อขึ้นไปอีก2ชั้นนะครับผม
แน่นอน
โอ
เห็นไหม
เดี๋ยวเราไปคุยกันนะฮะ
้
เห็นไหม
ครับผม ครับ
ครับผม
คือผมดีใจมากครับแล้วยิ่งก็รู้จักกับ Skull Candy มาตั้งแต่มัธยมแล้วครับเพราะว่าเราทางดนตรีอยู่แล้วเราก็จะชอบอุปกรณ์ฟังเพลงต่างๆใช่ครับ
ครับ ครับ
ใช่ก็ไม่คิดเลยครับว่าวันนี้จะมีโอกาสได้กลับมาร่วมงานกับ Skull Candy อีกครั้งหนึ่งครับครับผม
แต่อย่างที่พี่ทราบมาว่านะเอาจริงๆอันนี้คือคิดต้องตอบแบบไม่โกหกเลยนะ
ไม่โกหกเลย
ไม่โกหกเลยหูฟังคู่แรกหูฟังชิ้นแรกเลยแล้วกัน
ครับ
ที่คิดซื้อด้วยตัวเอง
ซื้อเอง ไม่น่าเชื่อทุกคนมันคือยี่ห้อนี้ Skull Candy จริงๆด้วย คือเพื่อนคิดไปเรียนต่อครับ คือตอนมันอยู่ม.4
อ่า
ม.5 ม.6 เนี่ย คนที่เรียนเก่งจะไปเรียนต่อ ซึ่งไม่ต้องห่วงผมอยู่ไทยแน่นอนนะครับ <laughs> ใช่ครับ ใช่ ซึ่งเพื่อนก็จะไปเรียนต่อที่อเมริกาครับ แล้วเราอยากจะแบบทุกคนเขาก็สั่งของ
ครับ
import กันมาเยอะมากเราอยากมีสักชิ้นหนึ่งก็เลยขอคุณพ่อแล้วก็ให้เพื่อน
อืม ครับ
import หูฟังมาให้ครับ ซึ่งตอน import เนี่ยไม่รู้เลยว่าจะได้ยี่ห้อไหนมา แค่ใจอยากได้ของอเมริกาสักชิ้นหนึ่ง
อ่า อ่า
ใช่ครับ ปรากฏว่าได้ Skull Candy มาครับผม
โอ้โห
ใช่ครับ
เห็นไหมนี่ชิ้นแรกเลยนะครับที่น้องเขาซื้อด้วยตัวเองด้วยนะครับผม
ใช่ครับผม
โอ้โหถือว่ามีพรหมลิขิตมากเลยนะครับผม
ครับ
เอางี้ถามคริสนิดนึงนะครับทำไมเลือกที่จะมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับ Skull Candy ครับ
คือต้องบอกว่า รูปลักษณ์ของแบรนด์ Skull Candy มีความเท่และวัยรุ่นมากๆครับและผมรู้สึกว่าตัวอุปกรณ์การใช้งานของเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็น
ครับ
Push Active หรือว่าจะเป็นCrusher
อืม
ตัวนี้
ครับอ่า
คือผมไม่ได้ใส่ฟังเพลงก็ได้ ผมใส่แต่งตัวก็ได้อะไรเงี้ยครับผมรู้สึกว่ามันมีความแฟชั่นด้วย
อืม จริง ครับ
ครับผมก็เท่แบบนี้ดูผู้บริหารสิฮะเท่ขนาดนี้ หูฟังเลยออกมาเท่แบบนี้แหละครับผม
<laughs> จริงครับเท่จริงเอางี้คือเมื่อกี้เราได้พูดคุยกันมันก็ที่จริงมันก็มี3รุ่น3 สไตล์
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
คริสชอบรุ่นไหนมากที่สุดนะครับเอาส่วนตัวแล้ว
จริงๆแล้วเนี่ย Push Active ก็ดี
อืม
มันก็เลือกยากเหมือนกันนะ คือมันใช้ได้ในหลายอิริยาบถครับถ้าเวลาผมฟิตเนสหรือว่าซ้อมละครเวทีเนี่ย
ครับผม
Push Active จะช่วยเหลือผมได้เยอะ เพราะว่ามันมีตัวเกี่ยวหู
อ่า
สามารถทำให้เรากระฉับกระเฉงได้ไม่หลุดอะไรเงี้ยครับ
ครับ
วันไหนแต่งตัวอย่างวันนี้มางานก็ต้องเป็น Crusher เลยใช่
ครับ อ่า
เพราะว่าเราไปใส่ in-ear ข้างในมันก็ไม่ค่อยได้แต่งตัวเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับส่วนฟังสบายๆทุกวัน
ครับผม
ต้องเป็น Indy Evo เลยครับใช่
อ่า
และ Indy Evo มันแปลกมาก มันมีหูที่จับด้วย ใครที่มีใครได้ซื้อไปแล้วบ้างไหมฮะ
อ่า ใครซื้อไปบ้างครับชูหน่อยชูหน่อยให้พี่วิบูลย์ทีมผู้บริหาร
ตอน ตัว Indy จะมีเหมือนเป็นจะงอยออกมาตอนแรกผมไม่เข้าใจเลย
อ่าอ่าครับ
มีทำไมต้องมีที่หิ้วด้วยเหรอแต่จริงๆแล้วมันก็เป็นตัวดามหูข้างในเข้าไปอีกทำให้มันไม่หลุดออกมาอีกครับ
อ่าอ่า อ่า
โอ้โห ดีมากเลยฮะ
คือแบบเขาใส่ใจทุกรายละเอียด
ใส่ใจทุกรายละเอียดครับ แล้วเรื่องสีสันไม่ต้องห่วงเลยแฟชั่นมากๆครับ
ครับ เห็นแล้วทุกคนเห็นรูปที่คริสถ่ายมาชอบไหม
อ๋อ
ชอบน่ารักมากแล้วก็เห็นแบบคือตอนที่ถ่ายทำก็มีหลายสีให้เลือกนะ
โหหลายหลายสีมากเลยครับ แล้วตอนถ่ายทำคือรูปสวยทุกรูปเลยครับ
ครับ ครับ
ชอบมากครับผมใช่ครับ
จริงเอางี้ถามคิดนิดนึงนะครับ
ครับ
ในฐานะที่เราเป็นพรีเซนเตอร์
ครับผม
อยากจะแนะนำรุ่นไหนหรือว่าเชิญชวนแฟนๆนะครับกับซื้อเขาเรียกว่าหูฟังของ Skull Candy รุ่นไหนหรือว่ามีอะไรที่จะแนะนำไหม
คือจริงๆจะบอกว่ารุ่นไหนก็ได้แล้วแต่ว่าเราเวลาที่เรามีอุปกรณ์ฟังเพลงอ่ะเราจะฟังมันไปกับอิริยาบถอะไร
ครับ
ถ้าเราเป็นคนชอบออกกำลังกายชอบฟิตเนสมากๆ ผมแนะนำว่าต้องเป็น Push Active จริงๆเพราะว่ามันเท่ด้วยเวลาใส่กับชุดสปอร์ตอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อ่า
แต่ส่วนตัวคิดนะคิดชอบสุดๆเลยนะคิดชอบ Crusher
ครับ
ใช่ก็คือตัวนี้เลยและสีแดงด้วย
อ่า
แล้วงานวันนี้ก็เป็นธีมสีแดงอีก
ใช่
คือมันเอาใจมากๆเลย ผมชอบมากสีแดงด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
<laughs> จริงทีมงานเขาเอาใจสุดๆเลย
ใช่ครับ น่ารักมากครับทีมงาน Skull Candy
ถามว่าทีมสีอะไรแบบเอาที่คริสชอบเลย
ใช่ครับ น่ารักมากนะ ทีมงาน Skull Candy ก็ต้อนรับคิดแบบว่าอบอุ่นมากๆเลยนะครับ ทุกคนครับยังไงขอบคุณทีมงานด้วยครับ
ครับผมเอาง่ายๆนะครับ
ครับผม
สรุปให้ก็คือว่าคริสอ่ะชอบ Crusher มากที่สุดเพราะฉะนั้นยูยูอ่ะควรจะต้องมีเนี่ยมีอยู่แล้วห้อยคอไว้นี่
ใช่ครับ ไหน ว้าว very good นี่
นี่ น่ารักมากแต่ส่วนใครที่ออกกำลังกายไปวิ่งตอนเช้าหรืออ่ะสายออกกำลังกายก็อย่าลืมนะครับผมมันก็จะ
ครับผม ผมชอบมากที่แฟนคลับไม่ได้ใส่ Crusher แต่ใส่ตัวอินดี้มาแล้วอยากให้เราเห็นก็คือ <laughs> เสยขึ้นมาชม Crusher ไปแล้วชมฉันด้วย <laughs> ใส่อยู่ <laughs> ครับผม
เอาไปไงซื้อทั้ง3รุ่นแล้วกันนะครับผมเพราะว่าบอกกับไลฟ์สไตล์ที่ไม่เหมือนกัน
ครับผม ถูกต้องครับ
อยู่ที่ว่าเราไปที่ไหนก็ใช้ได้ทุกแบบเลยทุกรูปแบบเลยนะครับผมเอางี้เรากลับมาที่คุณคมบ้าง
ใช่ครับ ใช่เลยครับใช่ครับใช่ครับ ครับผม
เพราะว่าไม่อยากให้คุณคมเหงาไม่เหงานะครับคุณคมครับ
ครับ
นี่ผมตื้นตันแทนเลย
ครับผม
แล้วครับ
ครับ
วันนี้อยากจะถามถึงคุณคมนิดนึงนะครับเมื่อกี้บอกถึงกิจกรรมในอนาคตอยากจะให้คุณคมเล่าถึงนิดนึงว่ามีโอกาสไหมที่จะจัดกิจกรรมพิเศษอะไรแบบพิเศษให้กับยูยูให้กับแฟนๆให้กับคริสด้วยครับ
ก็ Top Spender นะครับคือเราก็มีโปรแกรมพวกนี้อยู่แล้วนะครับ
ครับ
ซึ่งเราจะวางแผนไว้ทั้งปีเลย
อ่า
ซึ่ง detail เนี่ย ติดตามได้ที่ Skull Candy Thailand นะครับที่เพจ
ครับผม
ถ้าบอกตอนนี้มันก็จะ spoil ไป
ใช่ใช่ถูก
เดี๋ยวจะไม่สนุกกัน
ใช่ครับแต่ต้อง
ครับ
ครับ
แอบบอกว่า
ทั้งปีเลยครับเรามี
ครับผมแต่ต้องแอบบอกว่าทางทีมงาน
เออ
Skull Candy ตามใจพวกเรามากนะคือเขามาถามคริสด้วยอะว่าอยากทำอะไรกับแฟนคลับไหม
จริง ครับ
ใช่ครับผมก็เลยบอกว่าผมอยากไปทำบุญปกติชอบทำบุญ
อ่า ใช่เหรอ
<laughs> อ่ะผมล้อเล่นโอเค
มีไปบ้างนานๆทีนานๆทีไปกับ
แต่ผมจำได้ว่าพวกเราเคยแบบไปล่องเรือทานข้าวมีแคมปิ้งเล่นดนตรีอะไรแบบเนี้ย
อุ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เพราะฉะนั้นกดติดตามเพจ Skull Candy แล้วเข้าไปบอกเขาเลยครับว่าเราอยากทำอะไรร่วมกัน ฮะ หมูกระทะ แต่หมูกระทะมันเยียวยาทุกสิ่งจริงๆก็อาจจะเป็นสักอีเวนต์หนึ่งครับผมฟังเพลงไปด้วยใช้ของ
ครับ อ่า
Skull Candy ไปด้วย
อืม
จกหมูกระทะกินไปด้วย
อ่า
จะดีสิ
ดีนะครับ
ครับผม
ไม่มีเซอร์ไพรส์ละ
ไม่เซอร์ไพรส์แล้ว เอางี้อันนี้คือที่บอกไว้นะครับ สามารถเข้ามาคอมเมนต์ได้แล้วครับแล้วก็เสนอไอเดียเพราะอย่างที่บอกทีมงาน
ครับ
Skull Candy เขาแบบคือ
โห spoil มาก
รักคริสมากๆคือเอาใจทุกอย่างเลยเอาที่คริสแบบชอบ
spoil จริงๆครับบอกเลย ครับ
ทุกอย่างเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับใครที่อย่างที่บอกเมื่อกี้ Top Spender นะครับเอาจริงๆแล้วคือกติกาเกมของเรานะครับก็คือ Top Spender ทั้งหมด30 ท่านนะครับผม
ครับผม
ที่ได้ซื้อผลิตภัณฑ์ของ Skull Candy แล้วก็จะมีสิทธิ์ได้เข้าร่วมนะครับกิจกรรมที่ว่าไปนะครับผมซึ่งก็จะมีชื่อว่า Special Melody with Chris Pirawat by Skull Candy แต่ว่ารายละเอียดจะ
ครับ
Exclusive ขนาดไหนจะเป็นยังไงบ้างก็ต้องติดตามกันอีกทีหนึ่งยังไม่บอกไม่ได้
ติดตาม ยังไม่บอกวันนี้ ครับผม
นะครับผมแต่ว่าแฟนๆนะครับจะบอกนิดนึงมีข่าวดีมาบอกเพราะว่าคือ Skull Candy เขาใจดีมากๆ
ครับ
คือบางทราบมาว่าบางคนเขาซื้อมาแล้ว
ฮะ
ไม่ต้องเสียใจนะครับเพราะว่าเขานับ Top Spender ตั้งแต่วันที่ 7 กรกฎาคมที่ผ่านมา
อ๋อนานแล้ว
ไม่ใช่นับตั้งแต่วันนี้นะครับเพราะฉะนั้นอันที่ซื้อไปก็สามารถสะสม
ครับผม
แล้วก็เอามาเล่นเป็น Top Spender ได้
ได้เลยครับ
นะครับ คือจนถึงวันที่ 15 กันยายนเลย
ครับ
นะครับผมเล่นยาวเลยเพราะฉะนั้นค่อยๆนะครับสะสมไปเรื่อยๆ
ได้ครับ
นะครับเพชรหลายๆรุ่นไปนะครับผมแล้วก็ติดตามนะครับที่โซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มนะครับ
ได้เลยครับ
Skull Candy Thailand นะครับผม
ครับผม
โอเคครับสุดท้ายแล้วแฟนๆนะครับจะถามนิดนึงมีอะไรที่อยากจะฝากให้กับ CEO ของเราไหมคุณพงษ์ไหมครับ มีอะไรจะบอกไหมครับ
ก็คือถ้าใครยกมือ เดี๋ยวใครยกมือเดี๋ยวจะส่งไมค์ไปให้เลย อ๋อ
บอกว่าอะไรนะครับ
ยินดีครับผมขอบคุณมากครับ
อ่ะพร้อมๆกัน3 2 1
ขอบคุณครับ โอ้โห
โอ้โ
ขอบคุณครับ
น่ารักมาก
ห ยูยูเขารู้อันนี้ไม่ได้เตรียมมาก่อนนะครับ
น่ารักที่สุดครับผม
ผมก็ไม่ได้พูดมาก่อนนะครับเขาน่ารักยูยูนี่เป็นเขาเรียกว่ามีทั้งมารยาทน่ารักมีความสามารถขี่น่ารักจริงๆ
เป็นไง เชื่อไหม ทุกครั้งที่พี่เวฟชมแบบนี้นะ ผมแอบละอายใจนิดนึง ดูชมเกินไปครับผม
คิดดูแลอย่างดีคิดดูแลอย่างดีทุกคนจริงๆครับ
ครับผม
เอางี้นะครับผมขอบคุณคุณคงมากเลยครับ
ครับผมยินดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆเดี๋ยวให้คุณคงพักสักครู่หนึ่งนะครับผม เอาละครับคริสพร้อมหรือยังครับ
ครับ สำหรับ
สำหรับเขาเรียกว่าโชว์พิเศษมินิคอนเสิร์ตเอาใจแฟนๆยูยูทุกคนครับ
โชว์พิเศษ ครับ โอ้วันนี้เตรียมมา200กว่าเพลงอ่ะพี่เวฟ
หุยดีมากเลยครับโอเคไหม
เดี๋ยวผิดหวังเปล่าๆล้อเล่นครับ
ครับ
ครับผมเตรียมโชว์มา
เตรียมโชว์มาครับ
เป็นโชว์พิเศษของสำหรับวันนี้
ครับผม
ครับผมได้เลยครับพี่เวฟพร้อมครับ
พร้อมเลยครับโอเคนะครับถ้าพร้อมแล้วขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับคริส
พร้อมครับ
พีรวัส
ขอบคุณครับ ช่วยร้องหน่อยนะครับผมข้างบนด้วยนะฮะข้างบนสุดเลยนะครับตะโกนเสียงมาได้เลยนะครับ โอ้วันนี้เรามีไบค์มาดูด้วยนะฮะ <laughs> อยู่ด้านบน พยายามทำใจ ท่องเอาไว้เลย ที่ทำฉันได้กำลังใจแค่เพียงเธอมาแม้จะเกินจะพอแล้วโทรกลับหัวใจฉันคงจะพุ่งขนาดแต่คงเป็นในแค่ความคิดในสมองเพราะเพียงแค่เบอร์โทรเธอฉันคงไม่มีวันได้
ขอเสียงกรี๊ดดังๆนะครับคริส พีรวั
ขอบคุณครับโอ้โห
ส
โอ้ตื่นเต้น
เพราะมาก
ครั้งแรกเลย
พี่ชอบเพลงนี้มากเลยครับ
ครับพี่เวฟฟังมาหลายปีแล้ว
ใช่ฟังตั้งแต่ demo แรกๆเลยแต่งที่บ้านเลยครับจนออกมารูปร่างแบบนี้ชอบมาก
ครับ ใช่ครับผม ใช่ครับ
แล้วก็รู้ว่าแต่งแรปนี้ก็ใช้เวลานานเหมือนกัน
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างครับวันนี้มา perform ครั้งแรก
โห
บนเวที
คือได้มา เล่นครั้งแรกกับงานนี้ด้วยอ่ะ โหกับแฟนๆทุกๆคนก็ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันเลยผมดีใจมากครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ
เอาละครับผมตอนนี้นะครับมาถึงช่วงที่เราจะมาเล่นเกมกับแฟนๆด้วย
ได้เลยครับพี่เวฟ
นะครับหลังจากที่เรามีมินิคอนเสิร์ตไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็มีผู้โชคดีนะครับทั้ง
ครับ
5 ท่าน
ครับผม
ที่จะเขาเรียกว่าเขาเล่นเกมแล้ว แล้วก็เขาจะถูกเลือกขึ้นมามาเล่นเกมด้วยกันบนเวทีนี้ด้วยนะครับก็คือว่าแฟนๆนะครับที่เคยเล่นเกมกับพวกเรานะครับที่
ครับ ได้เลยครับ
Skull Candy Thailand นะครับผมแชทและแชร์นะครับผมซึ่งตอนนี้เราก็ได้ผู้โชคดีทั้ง 5 ท่านเลยเดี๋ยวขออนุญาตให้ทีมงานนะครับเชิญทั้ง 5 ท่านขึ้นมาบนเวทีเลยนะครับ เขามาจากชิลีนะครับชิลี
อ๋อ Hi โอเค
โอเค <laughs> ระหว่างที่รอเขาขึ้นมานะครับ Well, as for you guys who are walking, shopping around, you guys might be wondering what's happening here. We are actually, I mean, today is a press conference for our first presenter for Skull Candy in Thailand, which is Chris Pirawat. Yes, he's the man, he's the celebrity, guys. So, yeah, so make sure you guys stay tuned with Skull Candy and Chris Pirawat as well. สวัสดีครับ เชิญครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้เป็นผู้โชคดีทั้ง 5 ท่านเลย
ครับผม
นะครับผมเรามาพูดคุยกันนิดนึงนะครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไร เอาละครับผมจับเวลาครับ1 นาทีครับผมเริ่มเลยครับ อุ้ยถูกด้วย โอ้โห ถูกด้วย เอาตรงนี้เผื่อทุกคนจะได้ยิน
ข้าวเหนียวหมูปิ้ง
อุ้ยทำไมเก่งจังเลยอ่ะเอ้า
ข้าวขาหมู ราดหน้าหมู
อุ้ย ทีมงานง่ายกันไปนะ
กุ้งอบวุ้นเส้น
อุ้ย ถูกทุกอันเลยอ่ะ
น้ำพริกปลาทู
โอ้โห
ส้มตำ
ครับท่านที่สี่คือคนไหนครับท่านที่สี่
อ๋อไม่ยากเลยนะ
เรานับจากตรงไหน
ไม่ยากเราให้เต้น
ท่านที่สี่ครับ
เรา ให้เต้นวอเอะวอเอะไง
เฮ้ยดีเลย
แล้วเดี๋ยวใครเต้นได้แบบเฮ้ยน่าให้ของรางวัล
ดีดีเตรียมเพลงเลยครับทีมงานวะเอะฮะวะเอะมาครับวะเอะมา
เอาแล้ว ได้ตามสั่งด้วย
เออ
โอ้โห
ไม่มีใครห้ามเลยงานนี้
เป็นไง อะไรนะ
เขาบอก
อ๋อเขาบอกว่าเขาจะเต้นวอเอะเป็นเพื่อนๆเฮ้ยน่ารักเกินไป จะเต้นด้วยเหรอ อะไรนะ ให้พี่เวฟเต้นเหรอบ้าพี่เวฟไม่ถนัดเต้นหรอก
เขาเอาคิดพิรวัตรเต้น
อ๋อเหรอ
คิดพิรวัตรเพลงได้หรือยังครับเพลง
ถ้างั้นก็เต้นทั้งคู่แล้วถือว่าชนะเลิศทั้งคู่เลยได้ไหมเดี๋ยวผมเต้นด้วยก็ได้
อ่า โอเคได้ท่านที่สี่ท่านที่ห้าครับเชิญเลยครับ มา
โกรธแล้วตอนนี้ ผู้โชคดีที่ไม่โชคดีอะ
เออ
เพลงใหม่เกสโนวาครับ
อ้าวเพลงมาครับผมเพลงทีมงานได้ยังครับเพลง เฮ้ยมาแล้ว
ได้ตามสั่งจริงๆ
เฮ้ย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 
เดี๋ยวเหมือนเต้นอยู่คนเดียวเลย สักพักผมจะมันอยู่คนเดียวแล้วนะ
พี่ก็ฟินไปด้วยครับพี่ก็มันไปด้วย
ไปอีกทีนึง
อ่ะทุกคนเต้นไปด้วยนะครับ
ทุกคนเต้นเลยไปอ้าวโวเอะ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  ไม่เป็นไรผมเห็น inner แล้วโอเคขอเสียงตบมือด้วยครับ
โอเคขอจะตบมือด้วยนะครับเอาเป็นว่าผู้ชนะทั้งสองท่านเลยนะครับผมว่าผู้ชนะจะได้ผ้าห่มพร้อมลายเซ็นจากคริสด้วยนะครับเดี๋ยวคริสเซ็นให้เลยนะครับผม
ครับผม โอ้ ได้ครับ
โอเคแล้วก็ ผู้โชคดีทุกที่เหลือนะครับก็ได้ผ้าห่มเช่นเดียวกันนะครับ
ครับผม
ขอบคุณนะคร
ขอบัคุณครับขอบคุณครับ
บขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ อ่ะเชิญเลยครับ ได้เลยเดี๋ยวทีมงานอ้อ เดี๋ยวทีมงานนะเอามาแล้วเดี๋ยวมามอบที่นี่ก็ได้
ได้เลยครับ
ครับ ขออนุญาตนะครับ ขอเพลงนิดนึงได้ไหมฮะว่าเอะไปด้วยหรือว่าเพลงอื่นก็ได้ นี่นะครับผมผู้โชคดีนะครับที่ได้เล่นเกมของเรานะครับผมก่อนได้นะครับแชร์และแชร์นะครับผมแชร์และแชร์นะครับอันนี้เดี๋ยวให้คริสเซนเพิ่มนะครับผม
ในสคริปต์มีผู้โชคดีคนเดียว ครับผม ชื่อ present หน้าตาคุณ present มากตอนนี้ หน้าตาคุณ present เอาซะแฟนคลับผมเสียอาการเลย อายุเท่าไหร่แล้วครับอายุเท่าไหร่แล้วครับ21ด้านนี้หมดหวังแล้วนะด้านนี้หมดหวังเลยนะ21อ่ะ21ต้องยกให้ด้านนี้นะ ใช่ไหม เดี๋ยวรบกวนร้องเพลงต่อผมด้วยแล้วกันนะผมลองต่อ
ใจเย็น
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
โอเคขอบคุณมากครับเจครับขอบคุณครับ
แหม ไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้เลยเห็นคุณหล่อ
ไม่ได้เลยนะ ข้างบนว่าไงฮะ ข้างบนก็ไม่ไหวเหมือนกันยืนระทวยเหมือนกัน ครับผมมาครับมาครับ
ต่อเลยครับผมเชิญครับ
ครับ เดี๋ยวมีอีกคนหนึ่งนะเดี๋ยวให้ขึ้นมาด้วย
ครับ
แต่ไม่ใช่อะไรนะ ยูยูนะ บอกคิดนะหลบหน่อย
โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอ
บังด้วยมีบังมีแบบเฮ้ยหลบหน่อย
โอ้โห
ชื่ออะไรครับ ชื่อตั๊กครับ ชื่อตั๊ก สู้เลย เยี่ยมมากหน้าตาดีมาก
ครับ
แฟนคลับผมละทวยอีกแล้ว
เออ
ถ้าแฟนๆผมอยากจะติดตามคุณติดตามได้จากที่ไหนบ้างครับ
โอ้ย
อินสตาแกรมครับตูฟัสคอฟฟี่ครับ
ครับผม
โอ้โห
ทันไหมฮะ ไม่ทันไป go live เอาเองนะฮะผมให้ครั้งเดียวขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เออ ครับผม
ผมเพิ่งรู้นะฮะว่านอกจาก CEO ของเราจะเท่แล้ว
ครับ
ที่นี่เขาคัดหน้าตาของพนักงานด้วยนะครับ
จริง
โอ้โหพนักงานหน้าตาดีทุกคนเลย
คัดทุกท่านเลยจริงครับ
ครับผมมาครับ
เอาละครับเชิญแล้วครับ โอเค 3 2 1 cheers โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับหมองไงผมกลัวหมองผมรับดีกว่าขอบคุณมากครับโอเคครับได้ครับขอบคุณมากครับ ด้านนู้นผมไม่ไหวเลยนะ
โอเคครับขอบคุณครับเชิญเลยครับคุณออยครับ
อย่าเดินผ่านตรงนู้นนะเดี๋ยวโดนดึง
ตอนนู้นน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ได้น่ากลัว เป็นแม่แม่ที่น่ารัก
น่ารักมาก แต่ถ้าเดินผ่านหายไปเลย
หายไปเลย โอเคขอบคุณนะครับผู้โชคดีทั้ง5ท่านนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เย้
โอ้โหถือว่าเป็น moment ที่ฟินมากๆเลยเป็นไงบ้างครับฝั่งนู้น happy ใช่ไหมฮะ happy
อะไรนะ อ๋อโอเคหมายถึงว่าให้เขามาขึ้นมาโชว์ตัวฝั่งนี้บ้าง
โอ้โห
แหมแป๊บเดียวลืมกันซะแล้ว
เยอะไปแล้วนะเกรงใจบ้างนี่พรีเซนเตอร์ของเรานะโอ้ย
แซวแซวครับแซว
แซวเล่นครับผมเอางี้ครับยูยูนะครับผมพี่มีคำถามนิดนึงนะครับ
ครับผม ครับ
ทีนี้ถ้าพี่ถามอยากให้ทุกคนตอบพร้อมกันซึ่งอันนี้ไม่ได้เตรียมไว้เลยเราก็จะโชว์พลังของยูยูบ้าง นะลองถามดูนะครับผมยูยูรักใครครับ ยูยูซื้ออะไรครับ โอ้โหเห็นไหมคุณคมครับอันนี้ผมไม่ได้เตรียมเลยนะครับผม สุดยอดขอเสียงตบมือให้ทุกคนด้วยนะครับผมน่ารักมากเลยครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
โอ้โห โอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญนะครับผมท่าน CEO ของเรานะครับขึ้นบนเวทีอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อมอบดอกไม้นะครับขอเรียนเชิญนะครับพี่คมนะครับคุณคมของเรานะครับผม ขอเรียนเชิญนะครับคุณคมนะครับณัฐพลปัตตมะพงษ์นั่นเองนะครับ CEO บริษัทเมตาแกรมนะครับขอเรียนเชิญนะครับ ครับ ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้คุณคมด้วยครับ ฝากกล้องตรงกลางด้วยครับกล้องตรงกลางด้วย ครับ